สวัสดีครับ ผมชื่อนายธรรมรงค์ ตั่นแก้วนะครับ ชื่อเล่นชื่อแม็กนะครับ จบจากคณะวิทยาการจัดการนะครับ โปรแกรมวิชานิเทศศาสตร์ครับ ปัจจุบันนะครับทำงานเป็นเลขานุการคณะนิเทศศาสตร์นะครับ มหาวิทยาลัยศรีปทุมวิทยาเขตขอนแก่นครับ ได้ความรู้อย่างเต็มที่นะครับของทางด้านงานนิเทศศาสตร์นะครับ ทั้งในรูปแบบของทฤษฎีและปฏิบัติครับ รูปแบบของการสื่อสาร ได้เรียนรู้เกี่ยวกับทางงานเบื้องหน้าและงานเบื้องหลังนะครับ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการผลิตทั้งในรูปแบบของออฟไลน์และออนไลน์ครับ และก็ยังได้เรียนรู้เกี่ยวกับการวางแผนการทำงานในการดำเนินงานของแต่ละชิ้นงานด้วยครับ ได้มีโอกาสได้ทำกิจกรรมหลากหลายรูปแบบมากครับ รูปแบบที่หนึ่งก็จะมีแบบการจิตอาสาครับทำฝายชะลอน้ำที่อุทยานแห่งชาติคลองลานครับ แล้วก็จะมีบูรณาการวิชาการครับของโปรแกรมวิชาครับได้นำความรู้จากในห้องเรียนเนี่ยไปสอนน้องๆในโรงเรียนในจังหวัดกำแพงเพชรครับ แล้วก็จะมีเป็นตัวแทนครับในการถือพานพวงมาลัยนะครับใน งานถวายพระพร ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่เก้าครับ กิจกรรมสุดท้ายนะครับก็เป็นกิจกรรมที่ภาคภูมิใจอีกกิจกรรมครับ ที่ได้เข้าร่วมพิธีมอบประกาศนียบัตรเกียรติคุณให้กับพระสังฆราชครับ รางวัลที่ได้รับนะครับก็จะมีหลากหลายรูปแบบมากเลยครับ ก็จะมีทางด้านการละคร การเชียร์หรือแม้ก็จะเป็นทางด้านมารยาทเองนะครับ ในรางวัลที่หนึ่งเนี่ยครับก็จะเป็นเกี่ยวกับบัณฑิตดีเด่นเช่นกันครับ แต่จะเป็นในด้านของศิลปะและวัฒนธรรมครับ ซึ่งได้รับจากสำนักศิลปะและวัฒนธรรมของมหาลัยนะครับ รางวัลที่สองก็จะเป็นเกี่ยวกับด้านมารยาทไทยครับ แล้วก็จะมีรางวัลที่ได้รับจะมีทั้งที่สองที่สามแล้วก็ที่สี่ครับ ส่วนรางวัลที่สามเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับการแข่งขัน To be number one นะครับ เกี่ยวกับ Dance Design นะครับในรุ่นของ Teen Age นะครับ ซึ่งได้รับรางวัลตั้งแต่เป็นแชมป์ระดับจังหวัดนะครับ ไปจนถึงตัวแทนภาคในการแข่งขันระดับประเทศครับ และรางวัลสุดท้ายนะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับการประกวดละครเวทีที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพครับทางด้านวิชาการนะครับก็ได้นำความรู้จากที่ได้เล่าเรียนมานะครับ ได้นำมาเขียนบทความนะครับ ซึ่งเขียนร่วมกับอาจารย์ที่ทำงานในที่ปัจจุบันนะครับ ทางด้านปฏิบัติเองเนี่ยเราก็ได้ใช้ความรู้อย่างเต็มที่ครับ เมื่อตอนที่ได้ไปทำงานร่วมกับบริษัทอิสระแห่งหนึ่งนะครับ ที่ได้รับงานจากหน่วยงานราชการนะครับ ที่ได้ให้จัดงานอีเวนต์ของ โอท็อป นะครับในจังหวัดต่างๆครับ ซึ่งเราได้รับหน้าที่นะครับ ควบคุมการแสดงบนเวทีทั้งหมดนะครับ ตั้งแต่ งานพิธีเปิดเลย จนการแสดงดูแลนักแสดง กิจกรรมบนเวทีระหว่างงานนะครับ จนจบจนเสร็จงานนะครับ ซึ่งเรียกได้ว่าเราได้ใช้ความรู้จากที่เราเรียนมาทั้งหมดอย่างเต็มที่นะครับ ซึ่งมันเหนื่อยมากๆเลย แต่ก็เป็นอะไรที่สนุกมากเช่นกันครับ
จากคุณลักษณะที่โดดเด่นของนายธรรมรงค์ ตั่นแก้ว เป็นผู้มีความเป็นผู้นำสูง เสียสละ อดทน ปฏิบัติงานเพื่อส่วนรวมและมหาวิทยาลัย เป็นผู้มีความรับผิดชอบในหน้าที่ของตนเองอย่างเต็มความสามารถ มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร จึงขอยกย่องเชิดชูเกียรติ และมอบรางวัลอันทรงคุณค่าแห่งการศึกษา บัณฑิตดีเด่น นายธรรมรงค์ ตั่นแก้ว